สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีนะฮะวันนี้ครับเรามีวัตถุมงคลนะฮะของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะฮะในวาระพิเศษนะครับ เป็นรุ่น ปลดหนี้นะฮะมีกูแล้วรวยนะฮะนี่ฮะมีกูไว้ไม่จนนะฮะวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องนะฮะสิบรายการและหลวงปู่จืดรุ่นหนุนทรัพย์อีก เจ็ดรายการนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อน้องเข้ามาได้เลยครับสำหรับ อี พี เช้านี้นะครับก่อนไปลุยพระปิดตากันต่อพี่นะครับแล้วพบกันแน่นอนพี่นะ อี พี ถัดไปที่บอกเลยว่าตอนนี้กำลังเข้มข้นนะฮะรอบนี้นะฮะจัดมาให้พี่น้องแบบกันเต็มๆนะฮะชอบสามารถติดตามมาได้เลยนะครับนะชอบองค์ไหนรายการไหนติดตามมาได้เลยพี่รอบนี้มีมานะฮะเยอะเลยนะฮะมาแบ่งปันพี่น้องนะฮะพี่น้องบอกว่ารอบที่แล้วพลาดรอบนี้นะไม่พลาดแน่นอนครับพี่นะลุ้นก็ราคาปกติด้วยไม่ต้องไปจองเลยฮะนี่ฮะมาพี่สำหรับรายการที่หนึ่งมาลุยกันพี่ นี่ฮะ โอ้โหรายการที่หนึ่งฮะมาเป็นลายลายไฟครับรายการนี้นะพี่นะ เลขค้นเบอร์หนึ่งสองนะฮะที่ผมดูมาเนี่ยฮะรายการนี้เรืองแสงด้วยพี่ นี่ฮะรายการนี้เรืองแสงด้วยฮะ นี่พี่ นี่เอาไฟส่องได้นี่ เรืองแสงวันนี้เลยพี่สวยๆเลยฮะนี่ รายการนี้ครับนะพิมพ์ปลดหนี้หน้าหลวงปู่คมๆเลขค้นเบอร์หนึ่งสองฮะ นี่ฮะหน้าหลวงพ่อคูณพี่ในวาระพิเศษปลดหนี้ครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสองครับเลี่ยมกรอบเนี่ยอย่างนี้พี่เลี่ยมกรอบสวยๆเลยพี่เอาไปบูชากันได้เลยนะครับน้องขอเบาๆพี่นะฮะ เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทพี่เอาไปใช้เลยแค่ค่าเพ้นท์นี่ก็เกินแล้วนะค่าเพ้นท์อย่างน้อยน้ำต่ำห้าร้อยมีแน่พี่นะรายการหนึ่งขอเก้าร้อยบาทนะฮะต่อมารายการที่สองพี่โหสวยจริง นะฮะถือว่าสวยกันเลยทีเดียวพี่รุ่นนี้นะฮะ ปลดหนี้ฮะลงยาไล่สีหน้าหน้าหลวงพ่อคูณนะฮะ คมๆนะฮะจะสร้างในเวลาพิเศษจะสร้างน้อยด้วย นี่ฮะ ชุบเงินพ่นทรายลงยาไล่สีเนี่ย แค่กล่องก็สวยเลยพี่นี่ใช่นี่ฮะ นี่กล่องก็สวยเลยพี่นะจะสร้างวาระพิเศษเลยพี่ปลดหนี้นะฮะ พิมพ์ปลดหนี้เลขค้นเบอร์สี่เจ็ดนะฮะ นี่ฮะออกวัดบ้านไร่เลยนะครับนะมีกูไว้ไม่จนนะ นี่ฮะ นะสวยๆกันเลยพี่ชายนะรายการนี้ลงยาไล่สีนะครับขอที่สามร้อยบาทนะพี่สามร้อยบาทนะพี่เอาบูชากันได้เลยนะพี่นะไม่แพงนะพี่นะฮะ นะสวยนะพี่นะอยากให้เก็บกันพี่นะรายการที่สอง ต่อมารายการที่สามครับเป็นนวะโบราณพี่ลงยาแดงสังคติทองคำนะฮะนี่ฮะพี่ดูสังคตินะฮะนวะนะฮะ นี่ฮะ สังคติทองคำเนี่ยไม่ใช่หุ้มนะพี่เป็นคล้ายๆหน้ากากเหมือนหน้ากากองค์พระอะพี่นะนี่ นี่ฮะสังคติทองคำนะฮะ รายการนี้ฮะนวะนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหนวะลงยาแดงพี่เลขค้นเบอร์ สองสี่ครับเนี่ยตอกนอวอชัดเจนครับนวะทองคำนะนวะสังกติทองคำพี่นี่ เป็นรายการบนนะฮะรายการที่เจ็ดเลยครับนะรายการนี้ผมขอที่ นะฮะผมขอที่หกร้อยบาทพอพี่ชายนะฮะน้องขอที่หกร้อยบาทนะฮะแค่ทองคำก็แพงแล้วพี่ชายนะฮะรายการที่สามนะฮะ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้ฮะเป็นเนื้อทองแดงตอกแปดรอบจีวรฝังเพชรเต็มสังคตินะฮะ นี่ฮะโอ้โหพี่นะ หน้าฝังเพชรเต็มสังคตินะครับหน้าหลวงปู่คมๆนี่นะหน้าหลวงพ่อคูณคมๆนี่เลขคุณเบอร์สองหกรวมกันได้แปดพี่รายการนี้นะฮะสวยๆเลยครับนะผมขอแค่สามร้อยบาทพี่ชายนะครับนะแพงไม่แพงนะครับสามร้อยบาทนะฮะจัดเต็มขนาดนี้พี่นะฮะต่อมาการต่อไปครับเป็นรายการชุบเงินพี่ชายชุบเงินเลขคนเบอร์สองเก้านะครับน้องขอที่สองร้อยห้าสิบบาท น้องขอที่สองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีครับนะรายการที่ห้า ต่อมารายการที่หกครับ รายการที่หกเลขคนเบอร์สี่สี่ครับเนี่ยรายการที่หกเลขคนเบอร์สี่สี่ครับนะเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะเลขคนเบอร์สี่สี่อัลปาก้าซาตินนะรายการนี้น้องขอเนี่ยฮะ น้องขอเลขคนเบอร์เบิ้ลนะครับน้องขอที่สามร้อยได้ไหมพี่นะฮะขอที่สามร้อยได้ไหมพี่ชายนะครับรายการที่ หกครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาน้ำเงินครับเลขคนเบอร์สี่เอ้ยลงยาส้มเลขคนเบอร์สี่ห้าพี่รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทพอนะฮะเนี่ยวันละหนึ่งร้อย หนึ่งปีนะพี่นะ เนี่ยผมขอนะฮะนี่ฮะรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับพี่ชายนะฮะ ต่อมารายการที่ แปดนะฮะนี่ฮะ รายการที่แปดนะครับรายการนี้นะฮะโอ้โห เนื้อตะปูสังขะวนองเลขโค้ดเบอร์สองเจ็ดนะฮะรวมกันได้เก้าพี่ ต่อเก้ารอบแบบนี้พี่นี่ครับรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะรายการที่แปดนะครับต่อมารายการที่เก้าครับนะเป็นเนื้อ สัตตะนะครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์ลงยาเขียวเหนียวซับนะ รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะฮะสอสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ต่อมารายการที่สิบครับรายการนี้ฮะ โอ้โหรายการนี้ก็ไหลทองนะฮะเลขโค้ดเบอร์ห้าศูนย์นะฮะ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์ห้าศูนย์ครับพี่ชาย ก็ไหลทองครับสวยๆลงยาฟ้าครับขอสองห้าพอพี่ชาย ขอสองร้อยห้าสิบบาทพอครับนะรายการที่สิบนะฮะ ต่อมาครับพี่รายการที่สิบเอ็ดครับโอ้โหรายการนี้ฮะเป็นเนื้อมหาชนหน้ากากชุบสะ สองเค ครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่ครับโอ้โหพี่นะครับเป็นรุ่นหนุนซับนะฮะหลวงปู่แม่ตายิ้มยังสวยเลยครับพี่นะฮะยิ้มแบบ นะฮะยิ้มแล้วซับอ่ะนะฮะเนี่ยเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่พี่สองร้อยห้าสิบบาทครับต่อมาครับรายการต่อไปครับนะฮะของหลวงปู่จือนี่ครับนะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะเป็นคู่สี่ร้อยบาทได้นะพี่นะรายการนี้ครับเป็นเนื้อชุบแบคโคเดียมหน้ากากอัลปาก้านะครับนี่ รายการนี้นะสี่สองนะฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบยกคู่สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่สามครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะฮะลงยาน้ำเงินพี่เลขค้นเบอร์เจ็ดสี่ครับนะฮะรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สามนะรายการที่สิบสามครับ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นลงยาแดงแพงเสมอครับเลขค้นเบอร์สามหนึ่งฮะเลขค้นเบอร์สามหนึ่งครับรายการนี้ครับรายการที่สิบสี่ครับสวยๆเลยพี่ชายนะครับ ต่อมารายการที่สิบห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อชนวนนะฮะนี่ตอกพญานาครอบนะฮะเลขค้นเบอร์สามแปดไงเลขค้นเบอร์สามแปดครับเนี่ย สวยๆเลยครับรายการนี้ นี่ฮะรายการที่สิบห้าเลยครับ ต่อมารายการที่หกฮะสิบหกนะฮะเนื้อชนวนเจ้าน้ำเงินครับ นี่ฮะโอ้โหสวยๆครับเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าครับนี่ฮะรายการที่สิบเจ็ดเอ้ยสิบหกครับสิบหกฮะ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดครับโอ้โหรายการนี้ฮะลงยางม่วงกาแล็กซี่พี่เลขค้นเบอร์สองเก้าครับ เลขค้นเบอร์สองเก้าครับนี่ สวยๆฮะ นี่ฮะ รายการที่สิบเจ็ดนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันพี่ยกคู่สี่ร้อยบาทนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะฮะยี่สิบอ่าสิบเจ็ดรายการพี่ชอบถูกใจกันไหนสามารถปิดปิ่นเข้ามาได้เลยนะครับอย่างนี้วันนี้ก็ฝากขอบคุณท่านที่ติดตามด้วยนะพี่ขอบคุณมากครับ